กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของการดูแลตัวเองสำหรับคุณผู้หญิง ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีทั้งคุณสุภาพบุรุษที่ให้ความสำคัญกับเรื่องบุคลิกก็หันมาใส่ใจเรื่องพวกนี้ด้วยเนี่ยในชีวิตจริงเราไปเล่าเรื่องพวกนี้ให้ผู้บริโภคฟังเนี่ยเจอคำถามเจอสิ่งที่เราเรียกว่าข้อโต้แย้งบ้างไหมมักจะเจออะไรแล้วแล้วมีวิธีการตอบยังไงฮะ
อืมคำถามยอดฮิตเลยถ้าพูดถึงในเรื่องอาหารเสริมนะคะ
ครับ
ก็คือทานไปแล้วจะมีผลข้างเคียงไหม
อ่ามีผลข้างเคียงไหม
อือหือ
ครับ
แล้วทีเนี้ยก็บอกว่าได้รับคุณภาพจริงไหมสำหรับบางคนที่ไม่รู้จัก
อ่า
Giffarine เลยค่ะอาจารย์นะคะก็คือหลักๆแล้วเขาจะชอบถามว่าต้องทานน้อยขนาดไหนแล้วโดยเฉพาะทีเนี้ยมันจะมีปัญหาตรงกล่องเขาบอกว่าทำไมต้องมาทานแบบพร้อมกับอาหาร
ครับครับ ครับ อ่า
ก็เลยทำให้รู้สึกว่ายุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยปัญหาที่เจอบ่อยเลยค่ะ
ครับ ครับเราก็เลยแล้วเราตอบเขาว่ายังไงฮะเรื่องผลข้างเคียง
ผลข้างเคียงนะคะก็คือก็คือจะบอกเขาว่าของเราไม่ใช่ยา
อ่า
จะเป็นอาหารเสริมอาหารเสริมก็คือหมายความว่าอย่างทับทิมเราก็สามารถทานได้อยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างตัวสาหร่ายแดงเราก็ทานแต่คือเราทานไม่พอในแต่ละวัน
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็เลยทำตัวเนี้ยเป็นสกัดที่สุดเข้มข้นให้ทานลงไป
อ่าบอกเขาก่อนไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะในขณะเดียวกันแล้วเรื่องคุณภาพคุณโอลามีวิธีการทำให้เขามั่นใจในคุณภาพสินค้าของเราได้ยังไง
ไม่ใช่ยา ค่ะ เรื่องคุณภาพนะคะ สำหรับคนที่ไม่รู้จัก Giffarine เลยโอลาก็จะโชว์แบรนด์ให้รู้ว่า Giffarine น่ะส่งออกสามสิบกว่าประเทศ
ครับ
ขนาดประเทศที่ส่งออกยากที่สุดอเมริกากับญี่ปุ่น
อ่า
Giffarine ก็ยังส่งออกได้พูดแค่นี้เขาก็โอเคยอมรับแล้วค่ะ
ครับ ครับในส่วนของการนำเสนอผลิตภัณฑ์เอ่อวิธีการใช้คุณโอลา
อืม
จำเป็นไม่ต้องมีให้เขาลองหรือไปสอนหรือมีเทคนิคอะไรในการใช้ให้มันเห็นผลดีที่สุด
อืม คือจำเป็นมากเลยค่ะอาจารย์เอกสมมติว่าโอลาไปแนะนำปุ๊บแค่หยิบกล่องอย่างเงี้ยไปบอกว่าดีอย่างงู้นอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ว่าเนื้อข้างในเป็นอย่างไร
ครับ อ่า
การที่จะเกิดการซื้อยากมากเขาบอกว่าอะไรนะคะวัตถุเกิดก่อนจิตใจถ้าภาษาเรา
ครับ
<laughs> คือ
<laughs> ครับ
เราต้องได้สัมผัสเนื้อครีมก่อนอ่านี่เลยโอลาก็จะมีเทคนิคลองสัมผัสเนื้อครีมก่อนค่ะคือทุกคนพอได้ลองสัมผัสเนื้อครีมแล้วเขาก็จะดูอ๋อเนื้ออย่างนี้
ครับ อ่า ครับ
เนื้อไม่หนักนะแล้วก็จะบอกวิธีทาด้วยค่ะเขาทุกคนเขาก็ตัดสินใจซื้อกันหมดถ้าได้สัมผัสแล้ว
ครับ อ๋อ warm ครีมก็คือครีมที่มันมีความหนืดเนี่ยเราก็วนนวดเบาๆให้เนื้อครีมมันแตกตัว
วอร์มครีมก่อน ค่ะ ใช่
เวลาทามันก็จะลื่นขึ้น
อือฮึ
หรือบางคนที่เขาเอ่อรู้สึกว่าไม่ถนัดเขาก็จะไปผสม
ใช่
กับตัวโลชั่นอย่างอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่อย่างอื่นได้เซรั่มหรืออย่างอะไรอย่างอื่นได้เลยค่ะ
ครับแต่ที่เนื้อเป็นแบบนี้ต้องบอกว่าเพราะว่าคุณภาพของเอ่อหมายว่าคุณภาพของการที่จะดูแลผิวเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพสูง
อือฮึ ประสิทธิภาพสูงกว่านะคะ
ด้วย นะครับ
ค่ะ
กระแสแอสตาแซนทินเนี่ยมาแรงมากมันส่งผลให้เศรษฐกิจช่วงนี้ที่หลายๆคนบอกโอ้เศรษฐกิจไม่ดีแต่สำหรับนักธุรกิจอย่างคุณโอลาสวรรค์เนี่ยพอกระแสแอสตาแซนทินครีมมันโด่งดังขึ้นมานะมันทำให้มันเพิ่มรายได้หรือส่งผลดีต่อการทำธุรกิจยังไงบ้างฮะ
อือฮึ อื้อหือเพิ่มมากเลยค่ะหนึ่ง เขาเรียกอะไรคะ เหมือนทีมงานที่อยู่กับเราน่ะ ก็มีความสุขมากขึ้น เพราะอะไรคะ
ครับ
คือทุกคนน่ะจะมีความทุกข์อยู่แล้ว อาจารย์เอก
อา
มีความทุกข์หน้าไม่สวย หน้ามีริ้วรอยใช่ไหมคะ ก็ทุกข์ แต่พอปัญหาที่แบบว่าริ้วรอยต่างๆนะเริ่มหายไป ก็เขาเรียกไง มีความสุข
อ่ากำลังใจมา
มีกำลังใจมา
ส่องกระจกแล้วเห็นหน้าตัวเองดีขึ้น
ใช่ทีเนี้ยก็มีกำลังใจที่จะออกไปหาคนอื่น ไปแนะนำคนอื่น ไปพบปะคนอื่นก็เลยทำให้จากธุรกิจที่มัน
ครับ
คือในระหว่างซึมๆตอนเนี้ย
ซึมซึม
กับคึกคักใน Giffarine ค่ะ อยู่ในทีมงานคึกคักเลย
อ่า ยอดธุรกิจดีขึ้นไหมตั้งแต่ Giffarine มีแอสตาแซนทิน
คือถ้าพูดถึงประเทศไทยนี้คือแบบสุดยอดอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยขอยิงที่ประเทศลาว
อ่า
พอมีแอสตาแซนทีนเข้าไปที่เวียงจันทน์อะ
ครับ
ทีมงานทุกคนน่ะจะตื่นกันขึ้นมา เพราะว่าหมายความว่าเขาเอิ้นอย่างมีกำลังใจที่จะต่อสู้ที่จะออกไปหาทีมงาน
อืม ครับ
เพราะหนึ่งผิวตัวเองดีขึ้น
ครับ
แล้วเป็นกลุ่มที่กว้างอะอาจารย์เอกกลุ่มกว้างมากเลย
อ่า
คือตั้งแต่อายุวัย ยี่สิบห้า ที่โอลาบอก แต่กลุ่มที่กระเป๋าตังค์หนักที่สุดคือวัย
เท่าไหร่ฮะ
ประมาณจะสี่สิบ
อ่า สามสิบกว่า เกือบเกือบสี่สิบ
คือมีอะไรดีเอามาเลย
อ่า
แล้วที่สำคัญ
รุ่นนี้สู้เต็มที่
สู้เต็มที่
<laughs>
เพราะทุกครั้งเวลาโอลาไปแนะนำใครโอลาจะแนะนำสินค้าที่เป็นเซต
ครับ
ไม่มีใครบอกว่าขอกระปุกเดียว
อืม เพราะเขาก็อยากเห็นผลนะ
อยากเห็นผลจัดเซตเลย
ครับ
อ่ะ
จะว่าไปกลายเป็นว่าพูดง่ายๆ ถ้าเป็นภาษานักธุรกิจยอดขึ้น
ยอดขึ้น
ยอดขึ้นและไม่ได้ขึ้นคนเดียวด้วย
ขึ้นทั้งทีม
ยอดขึ้นกันทั้งทีม
ขึ้นทั้งทีม
แล้วก็เศรษฐกิจคนไหนจะซบเซายังไงก็ตามแต่คนทำ Giffarine นี่คึกคักกันน่าดูเลย เพราะว่าสินค้านี้มันทำให้ตลาดตื่นเต้น ใช่ไหมฮะ
จริงและที่สำคัญนะคะอาจารย์เอก แอสตาแซนทีนเหมือนเป็นตัวช่วยที่แบบที่โอลาชอบมากอ่ะเป็นสารสีแดงที่โอลาชอบ เพราะว่าโอลาเดินทางบ่อย ถ้าใครตามตามเฟซ
ครับ ครับ
โอ้โหเดินทางประเทศไทยกับประเทศลาวเนี่ย
อ่า
เหมือนอะไรนะ เหมือนเหมือนอยู่ไม่ไม่เกินไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลน่ะเดินทางเงี้ย
ครับ
แล้วนอนน้อย
อืม
ปกติคนที่นอนน้อย วันนี้โอลามีโอกาสได้ลงไป test หน้า
ครับ
กับคนที่นอนประมาณวันละสี่ชั่วโมง แล้วก็เดินทางเยอะนะ
อืม
ดีกว่าผิวคนอื่นที่แบบว่าในเรื่องกะน่ะ ประมาณแปดสิบกว่า
โอ้ นี่ขนาดไม่ได้พักผ่อนมาก
ไม่ได้พักผ่อน
มันก็เหมือนกับเราเลือกการประทินผิวหรือการชโลมผิวด้วยสารสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงนั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่ แล้วมันเป็นจุดเด่นตรงที่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาอยู่ในองค์กรของโอลา โอลาจะเปิดจากคนที่รู้จัก
ครับ
แล้วคนที่รู้จักบางทีเขาจะตามเฟซใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาเห็นแต่ก่อนคุณโอลาเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
แต่พอตอนนี้อุ้ยทำไมดูดีขึ้น
อ่า ครับ
ทั้งทั้งที่เดินทางขนาดนี้
ครับ
ก็เลยเป็นโอกาสที่แบบใช้อะไร
อืม
คุณใช้อะไรจัดมาเต็มอย่างนั้นเขาจะดูจากหนึ่ง
ครับ อ่า
ดูจากผิวเราเองการเปลี่ยนแปลงของเราแต่ถ้าเป็นคนใหม่ปุ๊บที่ไม่รู้จัก
การเปลี่ยนแปลงของเรา ครับ
เขาจะดูจากอายุ
อืม
วัดอายุปุ๊บนะ ถ้าภาษาเราก็เอื้อยเอื้อยไส้อันยัง
อ๋อ
<laughs> จัดมาให้เต็มนั่นเลยใช่ไหม
ครับ คือเราดูอ่อนกว่าอายุจริง
ดูอ่อนกว่าอายุจริง
ครับ ท้ายที่สุดมีอะไรอยากจะฝากบอกสำหรับนักธุรกิจที่ชมรายการและอยากจะขยายงานในผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้บ้างไหมครับ
อืม
เขาควรต้องเตรียมตัวยังไง
อีกนั่นแหละเนาะต้องที่ที่ตัวเรา
ครับ อ่ะ อันดับแรกเลยนะ
อ่าฮะต้องต้องตัวเราอ่ะเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าน่ะคือถ้าเราเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าที่บอกว่าอ่า
ฮะ เป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้า ครับ
astaxanthin ดีนะสุดยอดทำให้เราเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นแต่เราดูไปแล้วเหนื่อยอ่ะ
ครับ <laughs>
เขาก็ไม่เชื่อใช่ไหมทุกวันนี้โอลาเดินไปโอลาแทบไม่ได้บอกเลยว่า
ครับ
astaxanthin ดีอย่างไร
ครับ
ถ้าคุณอยากรู้ดีอย่างไรดูที่หน้าโอลาดูที่ผิวพรรณโอลาอย่างนี้นะคะและที่จะฝากทิ้งท้ายไว้วันนี้นะคะก็ขอเป็นภาษาฝรั่งเลยเนาะ <laughs> You are what you eat
ตัวเรา ครับ อ่า ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
กินอะไรก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ
อ่าแล้วก็ใช้อะไรก็เป็นอย่างนั้นแหละถ้าคุณอยากให้ผิวพรรณของคุณดีคุณก็เลือกอาหารผิวที่ดีๆเข้าไปสู่ร่างกายของคุณ
ใช้อะไรก็เป็นอย่างนั้น ครับ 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 เอาละครับ นี่เป็นข้อคิดและก็เทคนิคดีๆ จาก Diamond Grand Paradise ของเรานะครับ วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับ ติดตามชมรายการรู้แล้วรวยได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ผมพร้อมทั้งคุณโอลาสวรรค์ต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ